เห็นคลิปของดีเจเพชรจ้านะคะ พูดถึงว่าผู้ชายเนี่ย ไม่ควรคบกับผู้หญิงที่สูงกว่า คือไม่เจียม body เพราะว่าผู้ชายยังไงก็ต้องการผู้หญิงที่ เขารับมือได้ อันนี้คือแบบเห็นด้วยมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า นี่คือเรื่องจริงนะคะ นี่คือเรื่องจริง คือผู้หญิงอะถ้าเกิดว่าเราอยู่กับคนที่ ต่ำต้อยกว่าเรา หรือว่าไม่มีความสามารถ หรือว่าไม่มีดีอะไรเลย อย่างน้อยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รวยมาก แต่คุณมีดีอะ คุณเก่ง คุณแบบเป็นคนที่ ทุ่มเทมุ่งมั่นเอาใจหรืออะไรก็แล้ว นั่นแหละมันก็อาจจะดีในส่วนหนึ่ง แต่ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงได้เจอกับผู้ชายที่ต่ำกว่าเขา ได้เจอกับผู้ชายที่ เขาต้องเหนื่อยอะในความสัมพันธ์น่ะ เขาก็คงไม่ต้องเอามานะคะ ดังนั้นผู้หญิงฟังเอาไว้นะว่าเราควรอยู่กับผู้ชายที่สูงกว่าเรา ที่เขาดูแลปกป้องเรา ที่เขาเป็นเวลที่สูงกว่าเรานะคะ แล้วก็ดีเจเพชรจ้าได้พูดว่าแบบเหมือนการเล่นเกมอะ เราก็ต้อง ไปเก็บเวลอยู่ในเลเวลที่ มันระดับ เท่าตัวเองอะ ดังนั้นการที่ผู้ชาย อยู่กับผู้หญิงที่เวลสูงกว่า เขาจะดูแลผู้หญิงคนนั้นได้ยังไง ไม่ได้แน่นอน เขาก็จะรู้สึกกดดันตัวเอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ผู้หญิงเองอะ ถ้าคุณอยากได้ผู้ชายดีๆ คุณก็อัปเกรดตัวเอง พัฒนาตัวเอง ให้คุณค่าตัวเองเยอะๆ ดังนั้นเนี่ย เรามีสิทธิ์เลือก และเราก็สามารถเลือกสิ่งที่ดีกับตัวเองได้เช่นกัน ด้วยการดูแลตัวเอง รักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง นี่คือสิ่งที่ดีมากๆมากๆเลยนะคะ ดังนั้นผู้หญิงจ๋าอย่าอยู่กับคนที่ต่ำกว่า เพราะถ้าเกิดว่าคุณเลือกคนที่ต่ำกว่าคุณ คุณเองจะเบื่อค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ตัวคุณทำไมจะต้องมานั่งดูแลผู้ชาย จะต้องมานั่งเปย์นู่นนี่นั่น แบบคุณจะเบื่อ แล้วคุณสุดท้ายคุณก็อยากเลิกกับผู้ชายคนนี้ แล้วคุณก็ก่อนที่คุณจะเลิกอะ คุณจะมีความสตรอง คุณจะมีความเข้มแข็ง คุณจะรู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์มันเหนื่อยอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณ มีหน้าที่แทนผู้ชายไงคะ นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่เราเป็นผู้หญิงโฟกัสตัวเอง รักตัวเอง และเลือกผู้ชายที่สูงกว่า นะคะ เท่ากันก็ดีอะ แต่มันก็ทรงๆอะ แต่ว่าถ้าสูงกว่าเราก็จะพัฒนาตัวเองได้ดีมากขึ้น เราก็ up level ของตัวเองให้เท่าเทียมกับเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วเราก็ให้เกียรติเขา เห็นคุณค่าเขา สิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ผู้ชายอยากได้รับการให้เกียรติ อยากได้รับการ ยกย่อง ดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาเวลต่ำกว่า เราจะยกย่องเขายังไง เราจะให้เกียรติเขายังไง เนาะ ฝืนไหม เนาะ ฝืนมาก ดังนั้นเนี่ย เลิศค่ะ เราต้อง up level นะคะ อยู่กับผู้ชายที่สูงกว่าเรา แล้วก็อย่าทำให้ชีวิตของเราตกต่ำด้วยการ อยู่กับผู้ชายที่ เราต้องดูแลเขานะคะ มันไม่ใช่หน้าที่เราค่ะ มันคือหน้าที่ผู้ชายที่จะต้องดูแลเรานะคะ จำเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าใครที่สนใจคลาสที่ทำให้คุณ เข้าใจผู้ชายมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าผู้ชายต้องการอะไรในชีวิต แล้วก็ทำให้ผู้ชายเปิดใจกับเรามากขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าเรามีกุญแจไขไปในใจผู้ชายที่เราสามารถเข้าใจเขามากขึ้น เขาเปิดใจกับเรามากขึ้น กระเป๋าเขาก็จะเปิดนะคะ ในคลาสนี้นะคะ ชื่อว่า คลาส ความรักถาโถม การเงินมหาศาล เลิศเลิศใครสนใจ ทักมาได้เลยนะคะ คลาสนี้เลิศมาก เหมาะสำหรับผู้หญิงที่อยากได้ผู้ชายเลิศเลิศแล้วก็ไม่ต้องเอาตัวเองลงต่ำเพื่อที่จะเอาชนะใจผู้ชายนะคะ เราสามารถเลิศแล้วก็ได้ผู้ชายเลิศเลิศค่ะ นี่คือคอนเซปต์เราค่ะ ไปตำค่ะ คอร์สนี้ราคานี้เฉพาะคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงฉลาดไม่ขาดทุนนะคะ by LADYMAY ค่ะ The Queen Maker ครูผู้สร้างมหาราณีนะคะ บ๊ายบาย